จงหาความสัมพันธ์เวียนเกิดสำหรับจำนวนวิธีในการวางเหรียญ n เหรียญซ้อนกันเมื่อมีเหรียญสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินโดยที่เหรียญสีแดงไม่อยู่ติดกัน เหรียญสีแดงไม่อยู่ติดกัน ดังนั้นเราก็ให้ก่อนวิธีทำวิธีทำให้ เอ เอ็น คือจำนวนให้ เอ เอ็น คือจำนวนวิธีจำนวนวิธีในการวางเหรียญ n เหรียญในการวางเหรียญวางเหรียญ n เหรียญซ้อนกันซ้อนกัน ดังนั้นเมื่อมีเหรียญสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินโดยที่เหรียญสีแดงไม่อยู่ติดกัน เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะได้เท่ากับ เอ หนึ่ง ก็ได้เท่ากับสีแดงสีขาวสีน้ำเงินก็ได้หมดเลยไหมสามวิธีสามวิธี เอ สอง อาจจะเป็นไม่อยู่ติดกัน เอ สอง อาจจะเป็นแดงขาวน้ำเงินขาวแดงน้ำเงินอ่าอาจจะเป็นหนึ่งบวกสาม เอ สอง เอ สอง ได้เท่าไหร่ล่ะ เอ สอง ก็คือหนึ่งวิธีอืมอาจจะเป็นสีแดงแดงโดยที่สีแดงไม่ได้อยู่โดยที่สีแดงไม่อยู่ติดกันอันนี้เรามัดแดงไว้มัดแดงไว้ขาวขาวน้ำเงินแดงขาวน้ำเงินก็จะได้ว่าแดงได้หนึ่งวิธีอันเนี้ยก็ได้สองวิธีได้สอง สอง ต่อมาแดงเรามัดแดงไว้ ขาว ขาว น้ำเงิน น้ำเงิน ก็จะได้เท่ากับ ทีไหม สี่วิธี ดังนั้น เอ เอ็น มันก็เกิดจากการที่ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกกับ เอ เอ็น ลบสอง วิธีเราก็ให้ตัวนี้ โดยดังนั้นความสัมพันธ์เวียนเกิด ความสัมพันธ์ เวียนเกิด เวียนเกิดเราจะได้ว่าให้ให้ตัวนี้เป็น x โดยที่ ให้ ตัวนี้เป็น x a ให้ตัวนี้เป็น x กำลังสอง เป็น x แล้วก็เป็นหนึ่ง ดังนั้นโดยที่อันนี้ก็คือ n มากกว่าหรือเท่ากับสามเนาะ โดยที่อ่าโดยที่ a หนึ่งเท่ากับสาม a สองเท่ากับสี่ อ่าสมการสมการช่วยว่าก็จะได้เท่ากับ x ยกกำลังสองลบ x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราจะได้ว่า จะได้ว่า เอ่ออัลฟา อัลฟาเท่ากับหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง กับเบต้าเท่ากับหนึ่งลบรูทห้าส่วนสองโอเค เมื่อได้แบบนี้ปุ๊บเราก็จะหาว่า เออสมผลเฉลย ผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเนาะ ผลเฉลย ของ สมการ เวียนเกิด เราก็จะได้ว่า เอ เอ็น เท่ากับ A อัลฟายกกำลัง n บวกกับ b เบต้ายกกำลัง n ดังนั้นเราก็แทน n แทน n เท่ากับหนึ่งเราก็จะได้ a หนึ่ง อ่า a หนึ่งจะเท่ากับ a อัลฟาบวกด้วย b เบต้า ซึ่ง a หนึ่ง a หนึ่งคือเท่าไหร่เอ่ย a หนึ่งคือ a หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับสามเท่ากับ a อัลฟาบวกด้วย b เบต้าให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะ ให้ตัวนี้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้วก็ แล้วก็แทน n แทน n เท่ากับสองก็จะได้ a สองเท่ากับ a อัลฟากำลังสองกับ b เบต้ากำลังสองซึ่ง a สองจะเท่ากับ c ดังนั้นก็คือ a อัลฟากำลังสองกับ b เบต้ากำลังสองอันนี้ให้เป็นสมการที่สองโอเค เมื่อเป็นสมการที่สองเสร็จปุ๊บเราจะได้ว่าเราจะได้ว่าแก้สมการ ก็แก้สมการ ซึ่งจากสมการตัวนี้อ่ะ c มีค่าเท่ากับ a อัลฟากำลังสองก็คืออัลฟาลบหนึ่งอัลฟาบวกอัลฟาบวกหนึ่งอัลฟาบวกหนึ่งนะอืมอัลฟากำลังสองมันก็คืออัลฟาบวกหนึ่งอ่าบวกกับ b เบต้ากำลังสองมันก็คือเบต้าบวกหนึ่งมันสี่เท่ากับ a อัลฟาบวกกับ a บวกกับ b เบต้าบวกกับ b นั่นเอง ดังนั้นเราก็จับคู่ให้มันหน่อย สี่เท่ากับ a บวก b กับอีกอันนึงก็คือบวก a อัลฟาบวกด้วย b เบต้านั่นเอง ดังนั้นให้ตัวนี้เป็นสมการที่สามเนาะแล้วก็เอาสมการที่สามลบกับสมการที่หนึ่งเราจะได้ว่า จะได้ว่าเท่าไหร่เอ่ยจะได้ว่าสี่ลบสามได้หนึ่งเท่ากับ a บวก b ดังนั้น b มีค่าเท่ากับหนึ่งลบ a นั่นเอง เราก็หาค่า b ซึ่ง b เท่ากับเอ่อ a เท่ากับ b อ่าแทนในแทน b เท่ากับหนึ่งลบ a ในสมการไหนหนึ่งลบ a ในสมการที่เอ่อที่หนึ่งก็ได้เนาะที่หนึ่งเราจะได้ว่าสามเท่ากับ a อัลฟาบวกกับ b เบต้า b ก็คือหนึ่งลบ a a อัลฟาบวกกับหนึ่งลบหนึ่งลบ a เบต้าดังนั้นเราจะได้เท่ากับ a อัลฟาบวกกับเบต้าลบกับ a เบต้านั่นเอง ดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ a คูณด้วยอัลฟาลบเบต้าบวกกับเบต้านั่นเอง ดังนั้นเราจะได้เท่ากับอัลฟาลบเบต้าอัลฟาลบเบต้ามันก็คือหนึ่งก็คือสองรูทสองเท่ากับรูทห้าอย่างเดียว เท่ากับรูทห้าบวกกับเบต้าก็คือหนึ่งลบรูทห้าส่วนสองเท่ากับสามนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราจะได้ว่าอ่าเบต้าอย่างเดียวก็คือ ดังนั้นดังนี้เท่ากับสามเท่ากับ a a สอง รูทห้าบวกกับหนึ่งลบรูทห้าคูณด้วยหกอ่ามันก็คือหกลบหนึ่งได้ห้าเท่ากับ ห้าลบรูทห้า ห้าลบ ห้าบวกรูทห้าส่วนด้วยสองรูทห้าเท่ากับ a ดังนั้น b มีค่าเท่ากับ หนึ่งลบ a มีค่าเท่ากับหนึ่งลบห้าบวกรูทห้าส่วนด้วยสองรูทห้าดังนั้นจะได้เท่ากับสองรูทห้าลบห้าบวกรูทห้า ลบห้า ลบรูทห้าส่วนด้วยสองรูทห้าดังนั้นเราจะได้เท่ากับรูทห้าลบห้าส่วนด้วยสองรูทห้าดังนั้นอ่าดังนั้นสรุปเลยเนาะ an เท่ากับ a อัลฟายกกำลัง n บวกกับ b เบต้ายกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a คือเท่าไหร่ a คือรูทห้าบวกห้าส่วนด้วยสองรูทห้าคูณกับอัลฟาอัลฟาคือเท่าไหร่ตะกี้อัลฟาคือหนึ่งบวกรูทห้าส่วนสอง หนึ่งบวกรูทห้าส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n บวกกับ b b คือรูทห้าลบห้าส่วนด้วยสองรูทห้า กับเบต้าก็คือหนึ่งลบรูทห้าส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง n นั่นเอง นี่ค่ะ